โอ้ยหนาวหนาวพี่น้อง เย็น เย็นวันนี้ยังแดดยังไม่ออกใส่เสื้อกันหนาว เหมือนเดิม น้องพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นั่งฟิงแดดแต่ว่าแดดบ่มี พ่อใหญ่นั่งฟิงแดดแต่แดดไม่มี นั่งฟิงแดดแดดยังบ่มี ไป ไปมั้ง สามีน้องบีเฮ็ดอีหยังสู่กิน ในวันที่เมียอยากกิน เขาก็ทำตาม ว้าวเหลืองแล้วเหลืองแล้ว ราดน้ำปลาแล้ว อือหือ ทำไมไม่ปิดกระติบข้าวล่ะคุณ ว้าว จีเขาพี่น้อง จีเขาจีเขา หน้าหนาวสิต้องกินจีเขา บางคนก็ใส่ไข่ไข่ก็มีแต่ว่าบ่ใส่ น้องบีเพียงบ่มักว่ะมักใส่น้ำปลาเนี่ย จีข้าวจีข้าว เรื่องเหลืองเด้
มันบ่เหลืองแล้วมันใหม่อ่ะ
นะ ไม่ไหมมันหอม บ่บ่แม่นไหมคือเมื่อวาน <laughs> บ่เมื่อวานมันบ่แม่นไหมเมื่อวานมันบ่เข้าไหม
งานบ่
<laughs> บ่แม่นจีเข้าไหมเมื่อวาน ข้าวจีข้าวจี หนาวหนาว เย็นมื้อนี้พี่น้อง เป็นเย็นมาก
มันคือมืดเนาะ เกินเข้ามามือ
เย็นเย็นบ่แม่นว่าน้ำหมอกน้ำหมอกบ่ทันได้ลง บ่ทันได้มีน้ำหมอก ไหนแล้ว
ไป ถอดออกเอาใหม่ไหม กำเอา
เขาบอกไปเอาจานมาไปว่าซั่น ใส่จานเอาว่าซั่นมันสิบ่ได้กินเด้เฮ้ยว่าซั่นเขาว่า ใส่จานก็ใส่ใส่กระโถนก็ได้ อ๋อกี้ให้แต่เขาเลยบ่เนี่ยอ๋อ
ไปที่
ไปหาลูกกัน จีข้าวจีมาแล้ว ข้าวจีข้าวจีมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วเอ๋ย ชึบ ข้าวจี่ บ่ได้กินกาแฟมื้อนี้ กาแฟยังไม่ได้กินค่ะ จี่พี่น้องนะ นัวพี่น้อง ตั้งเขาใส่น้ำปลาหลายๆ คืออยากคือแซ่บ นัว นัวอยู่ คันมีอิหยังก็เขาเอิ้น แจ่วเนาะยัดเลยยัดใส่ อืม อืม คือ เบ๊ะ มาพี่น้องเอ้ย กินกาแฟนำกัน
เลย สายตา
กินข้าวจี่แล้วมากินกาแฟ กินข้าวจี่แล้วมากินกาแฟ น้องบีคืออยากแม่มื้อเช้า เลยใส่พ่อบ้านจี่ให้เอานัว
แม่กินบ่เบิดเลย
<laughs> นัว เอาแม่ว่าอีหลากินย้านบ่อิ่มเนาะ
ยิ้มแล้ว
แม่ก็เลยมากินกาแฟ ฮะ อิ่มเดี๋ยวแม่ไปกิน เอามา
แม่สิกินบักพริกนำบ่
บ่บักพริกเทียตำอิหยังเอาแบ่งไว้ซื่อก็อย่าแข่งใส่กันนำบักพริกแม่นล่ะเนาะ อืมเอาวางลงหั่น
เอา
หนาวก็ไปหาอาบน้ำเอ้ยไปหาล้างหน้าเปลี่ยนผ้าออก
บ่
พัดลมบ่ได้เปิดเลยเมื่อคืนพี่น้องมันเย็น มันเย็นมันเย็น กาแฟ อยู่กาแฟ เย็นนี่แล้วว่าจั่งใด บีเอ้ยเบิ่งเบิ่งข้าวแม่บ่เป็นตาได้กินบ่ว่าซั่นขนาดดกคักดกแน่เดะมีแต่หญ้าแล้วว่า <laughs> โอ้ยอยู่ไสคือกันล่ะยายหั้นดอก อยู่ไสก็หญ้าแต่พ่ออยู่นาอยู่ก็ยังหญ้าก็ยังมีคือเก่าหั้นดอก ขนาดดกอยู่ว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดก็อิดแล้วว่า อืม อุ่นอุ่น อุ่นอุ่น อุยุอัญญาบ่ใส่เสื้อแขนยาว มันเย็น
บอกมันมาเอาหนูไปถิ่มแล้วผลสุดท้ายนั่นกูได้ถิ่มเบิดเลย
อิหยัง
อันโจกพลาสติก ตกลงใส่ถาดหนู แล้วพอมันเก็บออกทั้งหนูทั้งอัน แก้วถิ่มเบิดเลย
อืม ลูกถ่ายคลิปแม่เปิดเพลง <laughs> เราลืมข้าวบ่เป็นหยังได้พี่น้องมันได้ไอ้น้องบีอันนี้ลิขสิทธิ์มันซื่อๆ อ๋อ แมวข้อกัน อ่า แฟนเรากินข้าวกี้ต่อ ใส่น้ำปลา แบบนี้ซอสก็ใส่ได้เด้อ อืมเก็บแขวครั้งเนี่ย ยำค้างเลยบ่ได้พี่น้อง มันลงแขว มันปัก หนาวแล้วลูก แดดออกแล้วบ่ ยำได้ครั้งเดียว มันถือลงแขวกวน มองอุดแขวมันออกมันเลยสิไปปัก
ไปเรื่องกันเด้อ
เอาหนาพี่ตลกสบันตึกแดด แดดจ้อง
แม่มียาดมแม่อยู่ได้ผิด
อืมเอาไม่แม่นะ
แล้วพี่บอกไปย่ำไปสิ
ยาดม ยายาท่า ป้าไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราติดตามคลิปหน้ามื้อนี้มากินข้าวจี้นำกันแซ่บๆครับดบกาแฟ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำ ไปก่อนสวัสดีจ้า